ทีเด็ดก้อยบักนาวจ้า บักนาวอยู่ร้านนายฮ้อยสิใส่ผ้าขี้ริ้วขาวกับเนื้อสันก็ได้ เนื้อไอ้ช่อนก็ได้จ้ะ สุดยอด
เอ้หอม สามเกลอคือต้นหอม หอมผักชี หอมป้อมก็ได้ครับผม แค่นี้ใบมะกรูด อ่า อ่า เรียบร้อยแล้วครับผม สวัสดีครับผมนายเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
สวัสดีจ้า มามื้อนี้เป็น นี่ของในร้านมื้อนี้ <laughs>
มื้อนี้เป็น
มื้อนี้เปิดร้าน
น้อง
ต้องต้องกินของในร้าน <laughs>
น้องบอยกับน้องแนนจากชลบุรีเพิ่นว่าเฮ็ดก้อยมะนาวให้เบิ่งแหน่ว่าซั้น
จ้ะ เพิ่นว่ามันอยู่ไกล ยามเพิ่นอยากกิน มื้อใดบ่ได้มาหานายฮ้อยเพิ่นสิลองเฮ็ดกินเบิ่งว่าซั้น <laughs>
ก็ สำหรับก้อยมะนาวนี่เราส่วนมากที่ร้านก็ใช้เนื้อสันหรือไม่ก็เนื้อไอ้เข้ คือเป็นเนื้อล้วนล้วน แล้วก็ใช้ผ้าขี้ริ้วขาวครับผมในการเฮ็ด
จ้ะ
แต่ว่า อ่า คนอื่นสิเอาเป็นเนื้ออิหยังก็ได้ครับผม
จ้ะ
ก็แล้วแต่ไผสิมักนะ
จ้ะ
เออ อาจสิเป็นน่องลงน่องลายหรือว่าเนื้อสงเสือก็ ก็เฮ็ดได้คือกันครับผม เพียงแต่ว่า
แม่น
แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ
จ้ะ <chuckles>
อืม ดังนั้น การใส่เฮ็ดก้อยมะนาวนี่เราสิเน้นที่ว่าเฮ็ดให้แห้ง มันสิบ่แฉะ
จ้ะ
ถึงใส่เลือดก็ใส่นิดเดียวครับผม พอให้เป็นสีปะแล่มปะแล่ม
จ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะ
กินกับ เป็นกับแกล้มหรือเป็นกับข้าวก็ได้ครับผม กินเล่นเล่นนะ สำหรับสาวสาวคนบ่มักขมครับ
สาวสาวบ่มักขมนี่สั่งดีดีเดะ อั่นก้อยมะนาว
ครับผม
<laughs>
อะ มื้อนี้มากินนำกันครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายสำหรับน้องบอยกับน้องแนนเนาะ อุตส่าห์มาไกลครับผม
จ้ะ
เพิ่นว่า
มาจากชลบุรีบ่พ้อ
ครับผม เฮ็ดก้อยมะนาวให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั้น
<laughs> เออ
ได้เลยครับมื้อนี้จัดแล้วเด้อเด้อ
มากินโดยตรงติ
แต่ที่เฮ็ดให้เบิ่งน่ะคือเฮ็ดแบบคร่าวๆให้เบิ่งครับผม
จ้ะ
แต่จั่งใดติดขัดจั่งใดอยากเฮ็ดกินก็ ทักเข้ามาเนาะในเพจนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาแล้วก็
แม่นจ้ะ แม่น แม่น
เดี๋ยวบอกสอนกันได้ครับผมเรื่องง่ายๆลูกอีสานทุกคนมีคล้ายๆว่ามีเครดิตอยู่แล้ว
จ้ะ <laughs> มีพื้นฐานอยู่แล้วนะเฮ็ดจ้ะ
เออมีความเก่งอยู่แล้วครับเอามาเว้าหลายกินเลยครับผมนี่แหละครับผม
<laughs>
นี่เราใส่ผ้าขี้ริ้วขาวแทน
น
คือบางคนมักผ้าขี้ริ้วดำก็ใส่ได้ครับผมอืม
ี่ อืม
อืม
ใส่ก้อยบักนาวมันสิกรอบกรอบผ้า
อืม
ผ้าขาว อือ
สำคัญคือข้าวคั่วพริกจะต้องคั่วใหม่ใหม่อืมบ่ว่าเฮ็ดเมนูใดก็ตามเฮ็ดเองคั่วเองครับผมอืมแล้วก็คันเราซื้อนำตลาดก็ต้องมั่นใจว่าเป็นขาประจำกันเนาะซื้อกับเจ้าของขาประจำที่เฮ็ดข้าวคั่วเองเราก็จะได้ข้าวคั่วได้พริกใหม่
แม่นจ้ะ อืม บ่ได้กินก้อยหลายมื้อแล้ว มื้อแรกแหกหมานมาคือแซ่บแท้น้อ
บางร้านก็สิมีข้าวคั่วสูตรของไผของมันเด้อครับผมของนายฮ้อยก็มีของของนายฮ้อยพวกข้าวคั่วพวกพริกรายละเอียดมันก็มีเล็กๆน้อยๆครับผมมันสิปั่นข้าวคั่วจั่งใดให้มันเฮ็ดก้อยแล้วมันก็สิบ่ป่นเกินไปจั่งซี้นะ
อืม
พริกคือกันเวลานั้นเราหั่นไอ้นี่ใส่พร้อมหั่นพริกสดใส่นำครับผมเพิ่มสีสันเข้าไปเพิ่มเอ่อบางคนก็มักคุยกับพริกสดนี่ได้เลย
อืม
สำหรับก้อยมะนาวสูตรดั้งเดิมอีหลีนี่ที่เพิ่นลาบปงลาบปลาเนาะแม่เพิ่นสิคั้นเอาลาบปลาเนื้อคือกันคั้นแต่กี้ใส่มดแดงเดะบ่มีบักนาวดอก
แต่ว่ายายนงมัน
อืม
ว่ามัน มันบ่หวาน
อืม
คันเราเฮ็ดแบบนี้มันยังมีความหวานของเนื้อ
มันมีความหวานของเนื้อ
จ้ะ
อืมจั่งเราเฮ็ดแบบนั้นน้ำหวานของเนื้อออกไปเบิดเลย
จ้ะ ก็แล้วแต่คนมักดอกหวา
อืม
<laughs>
อันนั้นสูตรโบราณอีหลีอั่น
จ้ะ
นี่เราเลยเสียดายความหวานของเนื้อครับผมอันนี้อันนี้คือเว้าสู่กันฟังตั้งแต่ปู่แต่ปู่พ่อแม่พาเฮ็ดกินก้อยปลาจั่งซี้มันจนโอ๊ยเอามือคั้นเอาขาวจั๊วะสุกแล้วเพิ่นว่า
<laughs>
อืม
คั้นน้ำบักนาวเพิ่นว่าสุกแล้วเนาะ
อืม บ่คั้นแต่มดแดง แต่กี้คนอีสานเราบ่ค่อยกินบักนาว
โอ้ ก็แม่นก้อยปลาซิวยายนงบ่ได้กินหลายปีแล้วเดะ
อืม
คิดอยากอยู่ค่ะ
ต้องไปกินก้อยปลาซิวบ้านเรา
แม่นบ่
อืม
อืม
ก้อยปลา ปลานิลก็ก้อยได้เลย เดี๋ยวจักมื้อเรามาก้อยปลานิล
ก้อยดิบเลยบ่
ก้อยสุกก็ได้ก้อยดิบก็ได้ เฮ็ดแบบเดียวกันนะครับผมเฮ็ดสไตล์เดียวกัน
อืม พอดีตัวปลานิลอยู่บ่อเราก็มี มันบ่อธรรมชาติตั่ว
อืม
<laughs> นี่เด้พ่ออยู่หลังบ้านเรานี่เด้ หลังข้างหลังเรานี่เด้ <laughs> น้ำมันน้อยมัน
มันตัวน้อยอยู่
มันใหญ่ยากอะ
มันต้อง มันต้องโตเป็นโล มันคือเอาแต่เนื้อมัน กระดูกมันเราเอาไปต้ม
จั่งแซ่บติ
อืม แล้วก้อยเนื้อก้อยมะนาวเนี่ยสับให้ละเอียดเลยครับผม ส่วนมากเขาสินิยมเนื้อสัน เนื้อไอ้เข้อะเนื้อแหลมอะ เพราะเนื้อพวกนี้มันสิพลอย มันสิบ่เหนียว แต่เนื้อติดมันก็สิเหนียว แต่ก็เว้าบ่ได้เนาะบางคนมักแบบนั้นเนาะอืม
จ้ะแล้วแต่คนมัก
อืม
อือ
จริงแล้วก้อยมะนาวเนี่ย
คือแซ่บแท้บักอัน
ต้องกินกับ
เป็นตาแซ่บตัวนี้
ต้มขมขมมันสิตัดกันเดะ มันสิตัดกันต้มขมขมก้อยมะนาวเปรี้ยวๆ
อืม มื้อนี้ต้มหมดตั้งแต่ห้าโมงพู้นพ่อ
อืม
<clears throat>
บ้านเราบ่บ่เห็นบ่เพิ่นกินก้อยปลา เพิ่นสิมีต้ม อั่น ขี้เพี้ยปลา ต้มเพี้ยปลา ขมขมซดน้ำ ใส่มดแดงหลายหลาย
หยุดหลายมื้อหลาย ไปตั้งร้านมื้อนี้ ของหมดก่อนห้าโมงพอดี <laughs>
นี่ อีก อีกหนึ่งอย่างที่กินกับก้อยบักนาวเข้ากัน คือปลีกล้วย ฝาดกับเปรี้ยวพอมาเจอกันมันสิตัดกันพอดีเลย ลองกินเบิ่งเด้อเทื่อ อืม มา
หัว หัวปลีอันน้อยน้อยน่ารักน่ารักนั่นบ่
อืม อีหลี แบบเดียวกับเรากินเมี่ยงเป๊ะเลย
อืม
คือเรากินเมี่ยง เรากินเมี่ยงนี่เราสิเอา เปรี้ยว เปรี้ยวตัดฝาด
ลองมึงกันดู คุยเลยบ่
อืม
<chuckles> อา อือ เขายังบ่
มีอยู่มี เฮ็ดง่ายง่ายครับผม แล้วก้อยมะนาวเนี่ยออกเปรี้ยว เพราะว่าในชื่อของมันก็คือคำว่ามะนาวอยู่แล้วเปรี้ยว
เปรี้ยวอย่าจืดเด้อ
เปรี้ยวอย่าจืด
เปรี้ยว เปรี้ยวยังมีเค็มนิดนิด
ออกมีเค็มนิดนิด
เผ็ดหน่อย <chuckles>
เผ็ด เผ็ดหน่อยครับผม หรือว่ามักเผ็ดหลายก็จัดไป ลูกโดดลูกโดดใส่เข้าไป แต่ว่าต้องมีเค็มนิดนิด มันจึงสิแซ่บ คัน คันเผ็ดจางก็ โอ้โห ต้องเค็มนิดนิด อย่าเค็มหลายครับผม เค็มนี่ให้ ให้เน้นที่ความเค็มของจากเกลือก็ได้ครับผม เป็นหยังเราคือใส่เกลือทุกครั้งหลังจากที่เราจะเฮ็ดลาบ มันมีเคล็ดลับครับผม
บักนาวกับน้ำปลามันบ่ค่อยคู่กัน
อืม เราต้องใส่เกลือ เกลือนี่
สูตรยายนงก็สิเน้นเกลือ
อืม
กับบักนาว
เกลือมันเฮ็ดให้เนื้อนี่แน่นขึ้น กระชับขึ้น เฮ็ดให้เนื้อนี่มีความแน่น
โอ้ คันบักพริกใส่ยายนงก็ตุ้มเอาหมด ปานนั้นยังบ่รู้จักเผ็ดอยู่ <chuckles> <clears throat>
อือ ๆ มันสิเฮ็ดให้เกลือนี่มันสิเฮ็ดให้เนื้อแห้ง
อืม
ของทุกอย่างต้องใส่พอดีครับผม อืม ใส่มากก็เค็มเนาะ
จ้ะ
อืม การเฮ็ดกับข้าวนี่ คนสองคน วัตถุดิบคือกัน ก็เฮ็ดต่างกันครับผม อืม มันอยู่ไส มันอยู่ที่ความพอดี แล้วก็การใส่ใจ ก็เป็นเกร็ดเล็กเล็กน้อยน้อยครับ ไปปรับไปจูนเอาเนาะ อืม
ขาดหยังก็เติมเอา
อืม
<chuckles> <clears throat>
สำหรับคนที่เก่งแล้ว ก็จะว่ากันเลยครับผม สูตรไปสูตรมันเนาะ
จ้า
อืม
เดี๋ยว
บ่ต้องมาเถียงกันเรื่องว่า ผมเฮ็ดแบบนั้นผมเฮ็ดแบบนี้
<chuckles>
<laughs> ตัดออกไปเลยเลยครับผม คือว่าของไผของมันครับผม นายฮ้อยก็เลียนแบบมาจาก โบราณจักหน่อย คนรุ่นเก่าจักหน่อย
ยังอยู่บ่ข้าว
พอแล้ว
คำข้าวน้อยน้อย คุยก้อยคำใหญ่ใหญ่
โอ้
อา อืม อืม อันนี้ สดสด อืม ออกเปรี้ยวๆนิดๆ มันๆ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยก้อยบักนาวต้องใส่บักนาว อย่าไปใส่เครื่องปรุงแต่งอย่างอื่น ใส่ น้ำส้มสายจอกสายชูนี่มันก็บ่แม่นก้อยบักนาวแล้ว
ต้องมะนาวสด
มะนาวสดมันกลิ่นหอมบักนาวพร้อม อืม
อิ่มแล้ว กินพออิ่มจ้ะ กินแค่อิ่ม
เอาละครับผมเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ลูกหลานเบิ่งเนาะ
จ้ะ
ก็เป็น วิทยาทานกันหรือว่าก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม ก็อย่าว่ากัน
คนบ่รู้ก็บ่รู้อีหลีเดะ น้องขอมายายนงก็เลยรับปาก
ผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันนะครับคุณเด้อ
รับปากเลยจัดให้จ้ะ จ้า
อ่าสำหรับคนที่รู้แล้วก็ เอ่อ ทางไผทางมัน <laughs>
<laughs>
สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงกันทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า